ใครเป็นครับ เอาผมเป็นครับ
ใครนะ
กดทีเดียวพุ่ง ใครเป็นเนี่ย
น้ำแข็ง
น้ำแข็งเป็นโอ้โหกูวิ่งเดียวแบบโอ้โหปรึ๊บ
น้ำแข็งไม่เสียป่ะเพราะว่าเขา
ปิดไมค์เอ้ยปิดไมค์อยู่นี่มึงไม่เปิดไมค์อะน้ำแข็ง
กดปิดไมค์
มึงเป็นเนี่ยมึงนับไปเลย นับช้าๆด้วย ไม่นับปกติอะนับปกติเหมือนในเวลาปกติเลยแล้วมึงนับอย่างนี้มันไวไป ไม่หรอกกูวิ่งหา quest ตัวเองไม่เจอ แม่งเอ้ยเจอไวแน่นอนกู ซิ่งเป็น The Flash เร็วดาวน์โหลดเร็วเร็วดาวน์โหลดมึงเสร็จแล้วเร็ว กูยังอยากวิ่งอยู่ ยังไม่อยากจะเป็นผี
พี่เอกผมเห็นพี่เอก ไปไหนวะพี่เอกอะ
เหมือนกูเห็นตัวอะไรผ่านหน้าไป
อย่างไว
ยังทำ quest ครับ
ผมเป็นผม killer นะ ผมวิ่งแล้วผมกดจ้าบใคร ใครมันอยู่ประเด็นที่เป็นเนี่ย
<laughs> โดนหลงกลกูแล้ว <laughs> มาแล้ว ไปแล้ว
เออ
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
สองดาวแป๊บสองดาวแป๊บ
มึงมาอยู่อะไรกับกูเนี่ย
ผมวิ่งตามพี่เอกมา
มึงจะตามกูมาทำไมลูก ใครยังไม่เสร็จ quest น่ะทำเร็วๆ
เสร็จแล้ว
พอทำแล้ว แซมใครเด็กเหรอเด็กอยู่เฉย
พี่เอก
ระวังนะ ไก่บ้านใครขันว่าขันอะไร ไก่ขันตีสี่ เร็วทุกคนอยู่แล้ว
เฮ้ยพี่เอกเห็นไหม
ไม่จุกจุกจุกกันใหญ่จุกกันใหญ่ จุกใหญ่เลย
ประเทศไทยกี่โมงแล้ว
ประเทศไทย
สี่ตีสี่ตีสี่
ที่สี่สี่
ห้าสิบสองแล้ว
ที่นอร์เวย์เท่าไหร่ฮะ สี่
โอ้
สี่ทุ่มห้าสิบสองใช่ไหม
ใช่
เพราะว่านาทีเรานาทีเราเท่ากันแต่ชั่วโมงเราไม่เท่ากัน
อืม
ใช่แต่ใจเราตรงกัน
พี่รอพี่รอคนคนที่ยังทำไม่เสร็จไปทำ
โอ๊ย
พี่เหลือ quest เดียวไงแต่พี่ยังไม่ไปทำ
เหลืออยู่วันเนี้ย
พี่รอให้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ค่อยไป
นะ มันรอ
ไม่ไม่ก็รอไปก่อนหนึ่งนาทีพวกพี่แอบอยู่พวกพี่ไม่เป็นไร ยกเว้นถ้ามันมาพี่จะวิ่งฉีกไปกอดใคร
กำลังกำลังมาแล้วนะกำลังมาแล้ว มากำลังมามาแล้วนะมาแล้ว เออสองสามนาที มาแล้วนะ
อย่า spoil ดิอย่า spoil ว่ามาทางนี้ดิ กูเสียวหลัง เฮ้ยเห็นตัวอะไร
อืมเดี๋ยวแป๊บ
เห็นตัวอะไรขาวๆไม่ไม่ไม่เวลาเวลาถ้าเกิดทำภารกิจไอ้ตรงหลอดอ่ะแนะนำให้ทำเสร็จแล้วปล่อยมาก่อนรอก่อน แล้วรอมันมาเราค่อยมากด มันจะมีปุ่มเขียวๆข้างล่างให้เรากด ฮะรอแล้วนะ
นี่มันผีเดอะแฟตนี่หว่า
เด็ก
หืมเด็กเสร็จหมดแล้ว
เด็ก quest เหลือใครอ่ะของกูเหลือ quest เดียวเพราะงั้นกูทำเสร็จได้แน่นอนอ่ะ quest เดียวแต่ไม่ใช่ของกูแน่นอน quest กูเสร็จอันเดียวไม่มีทางเป็นไปได้ ไหน
ได้ได้กู
ไหนเดี๋ยวต้อง pause ก่อน pause ก่อนนะหยุดหยุดเดินทุกหยุดเดินทุกฝ่ายเลยนะตอนนี้เดี๋ยวหยุดเดินก่อน แคปไหมพี่ดูหน่อยมันคือภารกิจอะไร
มันรอแล้วตอนนี้มันรอเวลา
เออก็ก็
อ๋อรอเวลา
ก็รอเวลาดิ
ไม่ไอตอนที่มันเสร็จแล้วใช่ไหมมันขึ้นมาสีฟ้ากับสีแดงอ่ะ
ต้องกด
แก๊ง
มันจะมีปุ่มข้างล่างไงมันจะมีปุ่มข้างล่างให้เรากดอ่ะมันจะเป็นปุ่มสีเขียวข้างล่างนี่มันมีปุ่มตามเรียงหลอดเลยให้เรากดปุ่มที่มีหลอดสีแดงไง เอ้า ไหนถ่ายไม่ดูสิ หนา
เดี๋ยวส่งรูปไป
ก็ควรส่ง
แต่ที่
อืม
แข็งอยู่ไหนกันนะแข็งอะ
แดงใช่ไหมเป็นหลายอันอ่ะต้องกดสีแดงใช่ไหม
อ่ากดสีแดงครับ ปุ่มสีแดงมันจะมีปุ่มข้างล่างอ่ะให้กดหลอดสีแดงก็คือปุ่มที่มันอยู่หลอดสีแดง
อ๋อ
ใช่หรือเปล่าวะ quest เดียวกับพวกกูเว้ย ใช่ไหมล่ะส่งรูปมายังล่ะ
มันขึ้นมาสีแดงแล้ว
แล้วกดปุ่มสีเขียวข้างล่างมันจะมีปุ่มสีเขียวอยู่อ่า
โอ้โหเราวิ่งผ่านที่เลยโคตรไว วิ่งกัน ทำไมวิ่งกันวุ่นวายแบบนี้
เจ๊ เชื่อไหมว่ามึงวิ่งมึงวิ่งกูกูวิ่งสวนมึงไปเลยนะมึงรู้เปล่าน้ำแข็ง
มองไม่เห็นเลย
ใช่ไงก็พี่วิ่งสวนจังหวะที่มึงเดินผ่านพี่ไปพอดี พี่สวนกลับไปที่ quest พี่เลย
ปุ่มคิวไม่ทันขึ้น
นี่แหละ นี่แหละ